เริ่มต้นที่งานวันเกิดที่เต็มไปด้วยแสงสีแดงพร้อมกับเสียงเพลงสุขสันต์วันเกิดของครอบครัว พร้อมกับใบหน้าที่หวาดกลัวของชายคนหนึ่งเด็กหนุ่มปริศนาสีหน้าเย็นชากำลังถือไม้จัดการคนที่อยู่ตรงหน้าและไม่เว้นแม้กระทั่งหญิงอันเป็นที่รักของเขา เสียงปืนดังขึ้นเพื่อหยุดการกระทำของเด็กชายกลายเป็นวันวานให้จดจำ สามสิบสี่ ปีต่อมาภาพเผยให้เห็นชายชราเดินอยู่ที่ห้องใต้หลังคากำลังเปิดกล่องสมบัติที่เต็มไปด้วยของเล่นและกรอบรูปเพื่อระลึกความหลัง ชายแก่สร้างหุ่นยนต์ตัวหนึ่งขึ้นมาในคฤหาสน์อันร่ำรวยของเขาเพียงลำพังเหมือนเป็นงานอดิเรกยามว่างของเขา จากนั้นภาพก็ตัดไปที่พื้นที่โล่งกว้างคู่หนุ่มสาวกำลังขอกันแต่งงานเพื่อสานสัมพันธ์รักอย่างหวานชื่นแต่กลับต้องหยุดชะงักเมื่อชายหนุ่มรู้สึกได้ว่ามีใครคนหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่ทั้งสองอย่างน่าสงสัย เวลาต่อมาหนุ่มสาวคู่รักเข้าไปหาชายชราชื่อว่าเอเดนทำให้เราได้รู้ว่าชายหนุ่มนั้นคือลีโอหลานที่ถูกทอดทิ้งเมื่อครั้งสมัยเด็กและกลับมาหาปู่ซึ่งร่ำรวยในคฤหาสน์ส่วนตัว ก่อนจะแนะนำแฟนสาวชื่อเล็กซี่ให้ปู่รู้จักแล้วพากันเข้าไปเยี่ยมบ้านคุณปู่ ชายหนุ่มสำรวจดูที่พักของปู่อย่างละเอียดเผยให้เห็นว่ามีบางอย่างกำลังแอบจ้องมองดูเขาจากหน้าต่างอย่างเงียบๆในที่อยู่ของปู่นั้นเต็มไปด้วยพื้นที่ต่างๆมากมายก่อนจะเผยให้เห็นบางอย่างที่อาศัยอยู่ที่นี่ด้วย บนบันไดตรงนั้น จากนั้นทั้งสามก็ไปนั่งคุยกันเพื่อระลึกความหลังกับวันเก่าๆระหว่างที่ปู่กำลังเล่าอดีตของหลานให้หญิงสาวฟังชายหนุ่มก็พบเข้ากับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งซึ่งนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้อย่างไร้ชีวิตชีวาตรงนั้นเอเดนเห็นเข้าจึงแนะนำทั้งสองให้รู้จักกับหุ่นที่เขาทำขึ้นนอมาเองว่าขอเชิญพบกับโรบินลูกชายของเขาก่อนจะขอตัวไปนอนแล้วมอบหน้าที่ให้กับสาวใช้ที่ชื่อว่าเฟรย่าคอยต้อนรับทั้งสองแทน เฟรย่าแอบพูดถึงการเฝ้าดูหุ่นโรบินที่เต็มไปด้วยความอึดอัดเมื่อเธออยู่ใกล้มันจนลีโอต้องถามถึงที่มาของการสร้างหุ่นตัวนี้ขึ้น แต่เฟรย่าก็ได้แต่บอกว่ามันแฝงไปด้วยความน่าสงสัยอยู่ตลอดเวลาถ้าอยู่ที่นี่ก็จะรับรู้ได้เอง ว่าแล้วเฟรย่าก็ขอตัวไปพักอีกคน คืนนั้นเฟรย่าพาเอเดนเข้านอนก่อนจะถามถึงชีวิตปัจจุบันในเรื่องความรักและคู่ครอง เอเดนบอกกับเธอว่าเขานั้นยังคงมั่นคงในความรักกับอดีตภรรยาและเพียงพอแล้วกับชีวิตที่มีโรบินและเฟรย่าที่เป็นเหมือนลูกสาวและลูกชายอย่างโรบินอยู่ใกล้ๆเฟรย่าได้ยินชื่อของโรบินก็ซึมไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลาเอเดนเพื่อเลิกงานกลับบ้าน โดยไม่รู้ว่าโรบินนั้นแอบฟังการสนทนาของทั้งสองอยู่เงียบๆระหว่างที่เฟรย่ากำลังโทรหาแท็กซี่ที่นัดไว้ให้มารับเธอกลับบ้านในค่ำวันนั้น จู่ๆไฟในโรงเลี้ยงสัตว์ก็กระพริบอย่างน่าแปลกใจจนเธอเริ่มเกิดความระแวงและสงสัย มีดที่ถูกวางไว้อีกห้องถูกหยิบไปใช้จากใครคนหนึ่งในเงามืด ก่อนจะเผยให้เห็นร่างอันไร้เสียงของโรบินเข้ามาจัดการเธออย่างไร้ความปราณีที่โรงนา วันต่อมาลีโอลงบันไดมาพบกับเอเดนปู่ของเขาที่กำลังรอเฟรย่าที่ไม่เคยมาทำงานสายเลยจนวันนี้ ลีโอถามถึงความทรงจำต่างๆและเหตุผลที่ปู่ทอดทิ้งเขาในวันเก่าแต่เอเดนนั้นก็ตอบออกไปแบบตรงๆว่าเขานั้นมุ่งเน้นไปที่การทำงานของเขาซะส่วนใหญ่จากนั้นเอเดนก็เข้าไปตรวจดูหุ่นยนต์โรบินลูกชายของเขา ก่อนจะพบกับคราบสีแดงบนใบหน้าทำให้เอเดนนั้นเสียใจมากที่โรบินลงมือกับเฟรย่าที่เขานั้นเอ็นดูเธอเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเอเดนโมโหโรบินจึงรีบคว้าแบตเตอรี่ที่ให้พลังงานของตัวหุ่นออกในทันทีแล้วทิ้งหุ่นโรบินไว้ตรงนั้นโดยไม่รู้เลยว่าโรบินก็ยังคงขยับได้ คืนนั้นเล็กซี่ที่นอนแล้ว เหลือแต่ลีโอที่ลุกจากเตียงเดินเข้าไปสำรวจตัวบ้านเพื่อค้นหาบางอย่างโดยไม่รู้ว่าทุกย่างก้าวของเขาถูกโรบินแอบสังเกตเขาอยู่ใกล้ๆระหว่างนั้นเองเล็กซี่เกิดกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงเพียงลำพัง ด้านฝั่งของโรบินก็กำลังเข้ามาใกล้เธออยู่ทุกชั่วขณะก่อนจะตื่นขึ้นเพราะฝันร้ายก่อนจะร้องตกใจตะโกนลั่นบ้านจนลีโอต้องรีบวิ่งเข้ามาปลอบเธอรอดพ้นจากการล่าของโรบิน เวลาต่อมาเอเดนรู้สึกคิดถึงลูกชายจึงแวะไปดูหุ่นโรบินบนห้องใต้หลังคาที่เขาถอดแบตเตอรี่เอาไว้ตรงเก้าอี้แต่ก็พบกับความว่างเปล่า เมื่อเอเดนเดินไปที่ห้องเก็บหนังสือกลับพบหุ่นเอเดนกำลังยืนอยู่หน้ากระจกเพียงลำพัง ทำให้เอเดนแปลกใจมากที่หุ่นยนต์ยังขยับได้โดยไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่ที่เขาทำขึ้น ด้านเล็กซี่กับลีโอก็กำลังวางแผนงานแต่งพร้อมกับวางตำแหน่งพื้นที่เพื่อจัดงาน แต่ลีโอเหม่อลอยจนเล็กซี่คิดว่าเขานั้นเปลี่ยนใจไม่อยากแต่งกับเธอแล้ว ลีโอจึงบอกว่าเขานั้นไม่ได้กังวลเรื่องงานแต่งที่จะเกิดขึ้นแต่เขาเริ่มกังวลกับสภาพแวดล้อมภายในที่ทำให้เขาเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเหมือนที่เฟรย่าเคยเตือนเขาไว้ ด้านเอเดนก็ดื่มเหล้าย้อมใจไปหลายขวดจมอยู่กับการสูญเสียลูกชายที่หาเหตุผลไม่ได้ที่กลับมามีชีวิตในร่างหุ่นยนต์ที่เขาสร้าง ขณะเดียวกันลีโอก็ยังคงค้นหาสิ่งภายในห้องต่างๆผ่านห้องของเอเดนที่กำลังเมาจนคอพับไปอย่างเงียบๆเมื่อลีโอขึ้นไปสำรวจที่ห้องใต้หลังคาก็ได้พบกับกล่องของเล่นและเสื้อผ้าของโรบินก่อนจะปิดมันลงแล้วพบเข้ากับหุ่นโรบินอีกครั้ง ลีโอตกใจจนถอยหลังพอดีกันกับที่เอเดนตามเสียงฝีเท้าของลีโอขึ้นมา เอเดนจึงเล่าการทดลองสร้างหุ่นโรบินของเขาให้ฟังว่า มันคือโครงการลับที่สร้างขึ้นมาจนผสมกับความเศร้าที่สูญเสียลูกชายในอุบัติเหตุครั้งก่อน เขานั้นสร้างขึ้นตามแบบวิจัยเพียงเพื่อใช้เป็นอนุสรณ์แทนตัวลูกชายที่จากไปเท่านั้น แต่ผลลัพธ์กลับเกินคาดไปไกลจนกลายเป็นโรบินที่ไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่กลายเป็นมีชีวิต สิ่งเดียวที่เขารักที่สุดในเวลานี้ซึ่งลีโอเองก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เวลาต่อมานักสืบจากหน่วยงานรัฐเข้ามาสอบถามการหายตัวไปของเฟรย่า ซึ่งก่อนหน้านี้เบาะแสเดียวที่เหลืออยู่คือการสนทนาผ่านมือถือกับแท็กซี่ที่เฟรย่าได้ทำการนัดกันไว้เพื่อมารับเธอที่นี่ นักสืบพยายามค่อยๆสอบถามเอเดนถึงเรื่องสาวใช้ที่หายไปอย่างสุภาพ ในตอนแรกเอเดนก็ดูไม่มีการตอบสนองอะไร จนกระทั่งฝั่งนักสืบเริ่มคำถามที่เจาะลึกเข้าประเด็นอย่างไม่อ้อมค้อม เอเดนก็แสดงอาการรำคาญใส่สายสืบทั้งสองในทันที เมื่อเห็นแบบนั้นนักสืบทั้งสองจึงขอตัวกลับไปก่อน อีกด้านชายลึกลับที่คอยเฝ้าดูพฤติกรรมของลีโอและเล็กซี่ก่อนหน้านี้ กำลังเข้ามาตามหาเฟรย่าซึ่งไม่แน่ใจว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์กันแบบไหนกันแน่ จนกระทั่งการค้นหาพาให้เขาได้พบกับเฟรย่าในสภาพที่ไร้ซึ่งการมีชีวิตในโรงนา กว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองถูกหลอกล่อให้มาที่นี่ กับดักขนาดใหญ่ก็ทำงานลงมาจัดการเขา ซึ่งผู้ที่ทำกับดักเอาไว้ก็คือโรบินในร่างหุ่นยนต์นั่นเอง ที่ห้องอ่านหนังสือเอเดนกำลังพยายามพูดคุยกับโรบินหุ่นยนต์ที่เขาสร้างขึ้น ว่าโรบินเป็นคนจัดการเฟรย่าใช่หรือเปล่าเอเดนเฝ้าถามลูกชายในร่างหุ่นอยู่นาน แต่ก็ได้คำตอบผ่านการเขียนลงบนเก้าอี้สีแดงซึ่งไม่เป็นความจริง โดยไม่รู้ว่าลีโอนั้นแอบฟังอยู่ จากนั้นลีโอเริ่มสนใจความเป็นมาของทั้งสองพ่อลูกอย่างจริงจัง เขาเปิดค้นหาประวัติต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นี่เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนในอดีต แต่ก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างที่เอเดนเคยบอก จนกระทั่งเจอกับชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในเหตุการณ์การจากไปของโรบิน ลีโอจึงตัดสินใจโทรไปหาโดยตรงแล้วจึงได้รู้ว่า โรบินนั้นคือผู้ร้ายในคืนวันเกิดที่จัดในคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งสาเหตุมาจากที่แม่ของเขาขังเขาไว้ในห้องแต่เขาหาทางหลุดออกมาร่วมงานวันเกิดได้ แล้วเริ่มจัดการกับผู้คนในงานรวมไปจนถึงแม่ของเขา ส่วนคนที่รอดชีวิตคือชายในโทรศัพท์ กับเอเดนพ่อของเขาที่เป็นคนยิงโรบินเองในคืนวันเกิดอันแสนเศร้า ระหว่างที่ได้รับรู้ความจริงอยู่นั้น เล็กซี่ก็เดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับข้อความที่ลีโอได้แอบติดต่อกับเจเกี่ยวกับเฟรย่า เธอผิดหวังมากที่ลีโอปกปิดเรื่องนี้กับเธอ ลีโอจึงบอกว่าเจคือเจ้าหนี้ของเขาที่ข่มขู่จะจัดการเฟรย่าหากหาเงินไปชดใช้เจไม่ครบ เมื่อถึงตรงนี้เล็กซี่จึงนึกออกทันทีว่าคนที่แอบเฝ้าดูพวกเขาตรงที่โล่งกว้างก็คือเจนั่นเอง ลีโอจึงเกลี้ยกล่อมหลอกล่อว่าที่คฤหาสน์หลังนี้มีเงินถูกล็อกไว้ในเซฟอยู่ที่นี่ ซึ่งเขาต้องหามันให้เจอเพื่อนำไปใช้หนี้และทำชีวิตแต่งงานให้สมบูรณ์ เพราะเขาจับได้ว่าเอเดนนั้นมีปัญหาเรื่องสมองที่หลงลืม ในตอนแรกเล็กซี่ก็ไม่เห็นด้วยแต่ด้วยเม็ดเงินที่มหาศาลที่มากถึงแสนเหรียญ จึงยอมร่วมมือไปกับลีโอเพื่อค้นหาตู้เซฟนั่น จากนั้นลีโอก็เริ่มแผนการด้วยการนำยานอนหลับใส่ในกาแฟเพื่อให้เล็กซี่นำไปเสิร์ฟให้กับเอเดนที่นั่งอยู่คนเดียวลำพังดื่ม ระหว่างนั้นนักสืบทั้งสองย้อนกลับมาที่คฤหาสน์ของเอเดนอีกครั้ง ทำให้ลีโอกับเล็กซี่ต้องแอบไปหาที่หลบก่อนเพราะกลัวจะถูกสอบสวน ด้านเอเดนก็กำลังถูกกล่อมจากฤทธิ์ยาแบบเต็มๆจนหลับไปจึงไม่ได้ขานรับการเคาะประตูของนักสืบทั้งสองที่อยู่ด้านนอก นักสืบทั้งสองจึงปรึกษากันว่าจะกลับก่อนแต่นักสืบหญิงเชื่อว่าเหยื่อต้องถูกขังจากในโรงนาจึงอาสาจะเข้าไปตรวจดูแม้จะไม่มีหมายค้น นักสืบชายจึงขอตรวจสอบบริเวณรอบๆเพราะกลัวข้อหาบุกรุกจะเล่นงานเข้า เมื่อนักสืบแยกย้ายกันไป ก็ได้ทีของลีโอกับเล็กซี่ที่จะค้นหาตู้เซฟ ภาพยังคงตัดมาที่นักสืบหญิงที่เข้าไปสำรวจโรงนาเพื่อค้นหาเฟรย่าที่หายไปให้พบ กลับพบเข้ากับหุ่นโรบินที่ยืนนิ่งไม่ไหวติง รอโอกาสลืมตาสร้างไฟล่อให้นักสืบหญิงเข้าไปดูใกล้ๆก่อนจะจัดการด้วยของแหลมและกระแสไฟผ่านร่างของเธอ แล้วก็ขาดการติดต่อกับนักสืบชายในทันที ด้านเล็กซี่กับลีโอก็เดินค้นหาจุดซ่อนตู้เก็บเงินไปตามห้องต่างๆจนหมดที่จะค้นแล้ว จู่ๆลีโอก็นึกถึงห้องใต้ดินซึ่งน่าจะมีทางลับซ่อนอยู่ให้เปิดเข้าไปได้ ด้านนักสืบชายก็เดินเข้าไปตามหานักสืบหญิงที่โรงนาด้วยความเป็นห่วง ก่อนจะต้องตกตะลึงกับร่างของคู่หูจนถูกจัดการจากด้านหลังด้วยฝีมือของโรบินไปอีกหนึ่งคน ห้องเดียวที่ยังไม่ได้ตรวจค้นเพื่อหาทางลงไปยังชั้นใต้ดินคือห้องที่เอเดนนั่งหลับอยู่ เมื่อสำรวจไปได้สักพักเล็กซี่ก็พบกับพื้นที่ยุบตัวเหมือนบางอย่างตรงใต้เท้าที่เธอยืน มันคือทางลับที่เอาไว้เดินทางลงไปชั้นใต้ดินด้านล่าง ทั้งสองเปิดพรมออกแล้วเดินลงไปสำรวจก็พบกับห้องแบ่งเป็นช่องต่างๆให้ค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอตู้เซฟ เล็กซี่หันไปเจอเข้ากับโรบินแบบจังๆก่อนจะถูกไล่ล่าจนต้องมุดหนีไปยังประตูเล็กๆเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ประตูอีกด้านนั้นติดเปิดไม่ได้ ลีโอที่ได้ยินเสียงตะโกนจึงรีบเข้ามาช่วยเธอ มีดที่เสียบลงมาจากด้านบนจนเล็กซี่ต้องคอยหลบประตูที่ติดอยู่ก็ยังคงเปิดได้อย่างลำบากยากจะแก้ไขจนในที่สุดลีโอก็เปิดมันได้ แต่ในโชคร้ายกลับโชคดีที่เล็กซี่หันไปเจอตู้เซฟที่ทั้งสองตามหาเข้าพอดี รหัสนั้นลีโอทำการบ้านมาอย่างหนักเพื่อการนี้เขาสุ่มเลขของเอเดนลงไปแต่ก็ไร้ผล จนลองรหัสวันเกิดของโรบินกลับราบรื่นแล้วพวกเขาก็เปิดตู้เซฟออกด้วยความดีใจ ความโชคดีเปลี่ยนเป็นความโชคร้ายอีกครั้ง เพราะในตู้เซฟนั้นว่างเปล่า เล็กซี่รีบไปแอบแนบประตูไม้เพื่อหลบการล่าของโรบินตามสัญชาตญาณ ก่อนจะปลอบใจกันเพื่อหาหนทางหนีรอดออกไปจากที่นี่ ด้วยเสียงกระซิบในห้องใต้ดินอันคับแคบ อาวุธของโรบินทะลุประตูจนจัดการเล็กซี่อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว พร้อมกับยืนโชว์ตัวต่อหน้าลีโอแล้วก็จัดการเขาด้วยขวดจนหมดสติไป ลีโอตื่นขึ้นบนเก้าอี้โดยที่แขนถูกมัดอยู่ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือเพื่อจะได้ออกไปจากที่นี่ โรบินปรากฏตัวพร้อมกับคำถามมากมายถึงการมาของลีโอเพราะโรบินรู้ว่าลีโอไม่ใช่ญาติที่แท้จริงอย่างที่เขาบอกกับเอเดนเอาไว้ ทุกคำตอบถูกยืนยันผ่านเครื่องยิงตะปูในแต่ละคำถาม ยิ่งโกหกการลั่นไกแจกตะปูยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดลีโอก็ยอมรับสารภาพว่าเขานั้นเพียงต้องการเงินจากเอเดนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น ลีโอเล่าหมดเปลือกว่า เขานั้นเคยทำงานอยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้มาในครั้งที่แม็กหลานชายที่แท้จริงอาศัยอยู่ ลีโอแอบเห็นแม็กกับเอเดนนั้นทะเลาะกันจนแม็กเอ่ยมาอย่างหนักแน่นว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีก ทั้งยังได้ยินมาว่าเอเดนนั้นเก็บเงินมากมายเอาไว้ในตู้เซฟส่วนตัวของเขา ลีโอจึงฝังใจว่าสักวันเขาจะกลับมาเปิดมันในวันที่เขาพร้อมจะลงมือ ลีโอใช้ช่องว่างระหว่างปู่กับหลานที่ไม่ใยดีต่อกันเพื่อสวมรอยเป็นแม็กหลานชาย ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเอเดนนั้นไม่จดจำแม้กระทั่งชื่อของหลานคนนี้ เขาแอบติดตามพฤติกรรมจดจำการกระทำต่างๆของเอเดน เพื่ออาศัยช่องว่างเข้ามาเติมเต็มอดีตเดิมให้ดีกว่าเก่า แล้วเข้ามาสำรวจหาเซฟที่ต้องการเพื่อเปิดมัน เมื่อได้ยินแบบนี้แล้วโรบินก็เล่าเหตุการณ์ในคืนล้างบางของตัวเองในวันเกิดให้กับลีโอฟังว่า เขานั้นถูกแม่ของเขาขังให้อยู่ในห้องใต้ดินอย่างไร้ความปราณี ยิ่งเขาแสดงความอ่อนแอมากเท่าไหร่ แม่ก็ยิ่งกดดันเขามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเขาก็จะทำเช่นเดียวกันกับแม่ของเขากับลีโอในคืนนี้ ในระหว่างที่กำลังจะจบจุดยิงปืนตะปูใส่ลีโอนั้น ลีโอที่แอบตัดเชือกจากการสารภาพเพื่อถ่วงเวลาจนหลุดออกมาได้สำเร็จ แล้วพุ่งเข้าจัดการกับโรบินในทันที จู่ๆก็มีเสียงอาวุธจากเอเดนผู้เป็นพ่อ เข้ามาจัดการลีโอปกป้องโรบินลูกชายได้เป็นผลสำเร็จ แม้หุ่นของโรบินจะดับวูบเพราะคำสาปได้อันตรธานหายไปแล้วก็ตาม จากนั้นไม่นานหุ่นของโรบินก็ถูกเอเดนนำมาซ่อมแซมอีกครั้ง แล้วหนัง ก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของครอบครัวนักประดิษฐ์ผู้ร่ำรวย กับลูกชายอารมณ์ร้ายที่ถูกเลี้ยงดูด้วยคุณแม่เจ้าระเบียบ จนเกิดเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตเกิดขึ้น ดึงดูดให้โจรอย่างลีโอแอบแทรกซึมปลอมตัวเป็นหลาน เข้ามาสำรวจในบ้านเพื่อทรัพย์สินที่ล่อใจจนพบกับจุดจบ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสายันสวัสดีราตรีสวัสดิ์จ้า บายบายโยย